สวัสดีค่ะมดค่ะจากช่อง MarangMod Channel วันนี้นะคะก็จะมาสอนทุกคนปลูกไม้เนื้อเยื่อ หรือที่เขาเรียกว่า Tissue Culture นั่นเองค่ะ ไม้น้ำนะคะก็จะมีทั้งใบบกใบน้ำแล้วก็ไม้เนื้อเยื่อแบบนี้ค่ะทุกคน โดยไม้เนื้อเยื่อนะคะเขาก็จะปลูกในเจลแล้วก็ใส่มาเป็นกระปุกแบบนี้ค่ะ ซึ่งมือใหม่หลายคนนะคะ ก็บ่นกันว่าปลูกไม้เนื้อเยื่อไม่ค่อยรอดกันนะคะ เหตุผลที่หลายคนเลี้ยงไม้เนื้อเยื่อไม่ค่อยรอดนะคะ ทุกคนก็เพราะว่าตัวไม้เนื้อเยื่อเนี่ยค่ะเขาจะเป็นไม้ที่ปลอดเชื้อแบบออกมาจากห้องแลบเลย ก็คือเหมือนเด็กแรกเกิดทุกคนไม่เคยเจอโรคภายนอก ไม่เคยเจอเชื้อโรคเลย พอเอามาปลูกนะคะ พอเจอเชื้อโรคนิดหน่อยนะคะ หรือว่าโรคภายนอกก็อาจจะทำให้ตายได้ง่าย เราจึงต้องอนุบาลเขาไว้ก่อนที่จะปลูกนะคะ วันนี้มดก็เลยเอาวิธีที่มดทำแล้วนะคะ แล้วก็ปลูกรอดมาแล้วมาแนะนำทุกคนค่ะเผื่อว่าทุกคนจะเอาไปลองใช้กันดูนะคะ ที่มดเอามาวันนี้นะคะ ก็จะเป็นหญ้ากระดาษค่ะ ถือว่าเป็นไม้น้ำที่ปราบเซียนอีกตัวหนึ่งเลยค่ะ ซึ่งวันนี้มดก็ได้หญ้ากระดาษมาทั้งหมด 5 กระปุกนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกเราต้องไปล้างเจลออกให้สะอาดก่อนนะคะ เราล้างออกแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน เอามือลูบๆถูๆออกนะคะ ไม่ให้เหลือความลื่นเลยค่ะ ไม้เนื้อเยื่อถ้าเราเปิดฝาแบบนี้หรือว่าให้อากาศเข้าไปแล้ว มันจะไม่สามารถเลี้ยงในกระปุกได้อีกต่อไปนะคะ ทุกคน ดังนั้นนะเราต้องปลูกเลยนะคะ หลังจากล้างสะอาดแล้วนะคะ เราก็ไปอนุบาลเขาค่ะทุกคน โดยวิธีอนุบาลที่ถูกต้องนะคะ เราต้องเลี้ยงเขาโดยควบคุมความชื้นแบบว่าเลี้ยงไม้ชื้นเลยนะคะ ทุกคน แต่อย่างที่ว่านะคะ อย่างเราก็เอาสะดวกก็คือสามารถลอยไว้ในตู้ไม้น้ำของเราได้เลยค่ะ ซึ่งไม้เนื้อเยื่อแต่ละชนิดนะคะ ก็ใช้เวลาอนุบาลที่แตกต่างกันนะคะ อย่างน้อย 3-7 วันนะคะ หรือบางทีก็สามารถที่จะอนุบาลไว้เป็นเดือนเลยค่ะทุกคน ของมดวันนี้เป็นหญ้ากระดาษนะคะ มดก็จะลอยไว้ประมาณ 7 วันค่ะทุกคน ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ มดก็เคยทำไว้แล้ว แล้วก็เลี้ยงรอดนะคะ มดก็จะลอยไว้แบบนี้เลยค่ะทุกคน วิธีง่ายๆแบบนี้แหละค่ะทุกคนพอครบ 7 วันแล้วนะคะ เราก็สามารถเอามาปลูกลงดินในตู้ไม้น้ำของเราได้เลยค่ะ เอาไปลองทำดูนะคะเพื่อนๆ ถ้าทำแล้วเป็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ กด subscribe ให้แล้วอย่าลืมไปกดติดตามเพจด้วยนะคะทุกคนชื่อเพจตู้ไม้น้ำ 4K by แมลงมดค่ะ ถ้าใครอยากอุดหนุนช่องของเราก็สามารถเข้าไปอุดหนุนได้ใน Shopee นะคะ ชื่อร้าน MarangMod Aquatic Plant ค่ะทุกคนไปช้อปปิ้งกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้มดต้องลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย